หาแวะตอนกลางวัน ไม่อร่อยเลยอะเค็มเค็ม
เอ้ผัวมีเนาะแม่ โอ้ผักไง ถั่ว นี่แม่ปลูกครับกล้วย นี่สวนหลังบ้าน ยัง แตง หลังบ้าน โอ้ขนาด ใส่ปูคือบ่เห็น บ่ปูสั่น ตายไปแล้ว นี่แม่งงแงง <coughs> หญ้าแฝก โอ้นอกกล้วย แต่ว่า
แซ่บอยู่
เตรียมกินข้าวเช้าปลูกกไม้ต่อ เตรียมลงดินครับ
แต่ก่อนได้กินข้าวในนาก็พอ
ขณะนี้เราจะเดินทางไปที่ไร่ เพื่อที่จะ ทำการ ปลูก อะไรสักอย่าง จะคอยดูว่าจะปลูกอะไรเดี๋ยวให้จอด เก็บดู
งงเลยว่ะ มาการบ่เนี่ย เบิด ไปหน้าเนี่ย เออ ขุดดิน บ่ไหวไปซอยนะ <laughs> ไปเล่นพุ่นตัวยางเล่นพุ่นจังหน่อย เบิ่งต้นไม้ มาอยู่บ้านเห็นขี่มอไซค์ทั้งพุ่นดูเอิญบ่ทัน ขี่มอไซค์เล่นพุ่นน้ำแหน่
โอ้นี่ถึงแล้วนะ ทุ่งนา เอานี่ ทุ่งนา เราจะมาทำการ นี่บ่อ น้ำท่านไม่มีเลย ไปมาเนี่ย ผม ไปพูดกันได้
เนี่ยถอยท้ายไปนะ
อันนี้คือว่า ปลูกไว้แล้วถมดินที่หลัง นะครับ ก็เลยต้องมาขุดออกเพราะท่าน ต้นไม้ที่ตาย นี่คือต้นยางนาครับแล้วก็อีกหลายต้น ไม้ป่า
เพื่อนใส่
ห่มกับใจสิง่ายนี้จากแล้วเดี๋ยวหน่อยๆแม่น่ะ
เนี่ยก็เอาไปห่มผุ่นห่มใส่ผุ่น
บ่ได้ โอ้ย
อันน่ะ ดีแท้
บังเพื่อน
ดีแล้วว่าซั่น
เออนั่นน่ะสวยเด้อน่ะดีส่วนน่ะ
เดี๋ยวนายบิดามามันเล่าที่ออกว่าเนี่ย
ว่ามันบ่ออกเราจะออกแต่ต้นตาลต้น
ว่าอย่าไปออกเลยเสียดาย
ออกไปต้นตาลต้น
จะออกอยู่บ่
โอ้ยต้นตาลก็อย่าไปออก
ไส้นี่เอาไว้เลยนี่แนวมันงาม
ไปเลยไปเพชรบูรณ์กันเลยหนูพาไปสรุป
ไปไหม ไปเอามาขายน่ะไป
โทรไปแล้วนะเขาให้ราคาส่งแล้วเนี่ย
เออ
เข้าป่า
นึ่งไก่
ลูกมันไปเนี่ย
หอยแครง เมื่อวานหอยแครงอร่อยมากเลยสด
หอยแครงบักลัก หอยลายมันก็เอามา
ปากแตก
หนาว
หนาว
ถ่ายรูปแล้วบอกกินข้าวอยู่ที่ทุ่งนาน่ะ
หนาว
เข้าป่าต้นไม้นี่ต้นหว้าเนาะ ต้นหว้าสองต้นได้แล้วพอดีเลย อันนี้เป็นต้นกระบาก ก็ดีเดี๋ยวไปเอาเสียมก่อน ได้แล้วสามต้น ขุดตั้งแต่เช้าแล้วครับมื้อนี้โอ้บ่ฮอดบ่ทันแล้วเลย หิวข้าวอยู่เนี่ย บ่กินข้าวแลงมาอีก
ที่แรกหนูซื้อมาเนี่ยต้นละ5 บาทเนี่ย
โอ้ทำไมดีแท้ล่ะ
เนี่ยต้นมาขนาดเนี้ยแล้วหนูมาขยายถุงเอา หนูสั่งมา100 ต้นไง
สระครับ ไปคนเขามาอีกสระ กำลัง ใส่ ปุ๋ย ปลูกหญ้าแฝก นี่ แจ๋วเลย โอ้โหหุ่มดาดหัว เสร็จสิ้นภารกิจครับผมเมื่อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งรีสอร์ท กำลังสิเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับผม แต่ว่าสิได้แก้สระไหม ต้นไม้ครับ หมักยงสิทธิ์ว่าซั่น แล้วก็มีหญ้าแฝก โอ้ยรอดเด้อ
เหนียวบ่มาเฮียนมื้อนั้นหาอีเหนียวจนว่าบ่ได้นอน หูแล้วบัดเดี๋ยวนี้พอนำหาแล้วก็ไป
ไม่ได้
สูงซ้ำต้นทุเรียน
เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรมันเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ เวลาที่ผ่านมาเธอเปิดตาแต่ปิดใจก็เลยไม่รู้ แค่หลับตาและเปิดใจเธอเจอเธอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วงลองดูฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เปลือกใจที่บอบบางเมื่อฟังกันไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม